สวัสดีครับทุกคนผมแมนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ความคลาดเคลื่อนของเครื่องมือวัดที่เหมาะสมนะครับ ค่าความคลาดเคลื่อนนะครับของเครื่องมือวัดที่เหมาะสมเนี่ยส่วนใหญ่เขาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 ลักษณะนะครับที่เขาจะใช้กันนะครับ อย่างแรกเนี่ยเขาก็จะกำหนด จากเอกสารมาตรฐานต่างๆนะครับ เช่น พวกมาตรฐาน GS ASTM AS แล้วก็ดินหรือไม่ก็มก.ของไทยเองนะครับ มันก็จะมีพวกตารางกำหนดค่าว่าเครื่องมือแต่ละชนิดเนี่ยมันมีค่าความคลาดเคลื่อนมาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ค่าเท่าไหร่ ประมาณเนี้ยนะครับอย่างที่2นะครับเขาก็จะนิยมกำหนดจาก ISO เลยนะครับเป็น ISO 10012-1 นะครับปี 1992 นะครับ เกี่ยวกับ Quality Assurance นะครับ Requirement for Measuring Equipment นะครับ อย่างแรกเราก็จะมาดู ถ้าเราไปกำหนดตามมาตรฐาน อย่างเช่น JIS นะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็เปิดตารางเลยนะครับ หน้านี้เนี่ยถ้าจะไปกำหนดเนี่ยสมมติตัวเนี้ยครับเป็นตารางของ Vernier เนาะ Vernier Caliper นะครับ หรือเป็น digital caliper อะไรเงี้ยครับเป็นคาลิเปอร์ครับเขาก็จะบอกครับว่าแต่ละช่วงการวัดนะครับ ดูตารางที่ range นะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ range นะครับเขาก็จะกำหนดนะครับตั้งแต่ 50 อันนี้เป็นตารางตัวอย่างคร่าวๆนะครับของ JIS นะครับ50 ถึง 1,000มิลลิเมตรนะครับเขาก็จะกำหนดนะครับค่า Error นะครับ แต่ละช่วงนะครับไม่เท่ากันเนาะมันก็จะเป็นไปตามตารางนี้ ถ้าเป็นค่า Error ของเครื่องมือที่มีความละเอียดเท่ากับ 0.1 กับ 0.05 เนี่ย มันก็จะหยาบเนาะเขาก็จะใช้ตารางแถวแรกเนาะตรงกลางตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ บวกลบ 0.05 จนถึงบวกลบ 0.15 ประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเป็นคาลิเปอร์ที่มีความละเอียด 0.02 กับ 0.01 เนี่ยนะครับเขาก็จะใช้ตารางแถวขวาสุดนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 0.02 นะครับ ถึง 0.07 คราวนี้เราก็มาดูข้อดีของการที่เราไปกำหนดตามมาตรฐานตาม JIS เลยนะครับ ก็คือว่ามันก็สะดวกเนาะ ได้เครื่องมือเวอร์เนียสัก range 300 0ถึง300 ประมาณนี้ เครื่องมือตัวเนี้ยครับ resolution เท่าไหร่ แล้วก็กำหนดเป็นสเปคเครื่องมือเลยว่าถ้าเครื่องมือเนี่ยเรา calibrate แล้วเนี่ย ค่า error ไม่เกินเนี่ยแสดงว่ามันใช้ได้ ถ้าดูตามช่องแรกนะครับ 0.1 กับ 0.05 เนี่ย ค่า error มันก็ไม่ควรจะเกิน 0.08 นะครับ ถ้า calibrate มาแล้วมันไม่เกินนี้เราก็ใช้ได้ ส่วนค่าตรงนี้ถ้าเป็นความละเอียดเท่ากับ 0.02 กับ 0.01 นะครับ ถ้า calibrate มาแล้วเนี่ยมันไม่เกิน 0.04 เนี่ยมันก็ใช้ได้ถูกไหมครับ อันนี้คือข้อดีของมันเนาะ ถ้าเรามาดูข้อเสียนะถ้าสมมติว่าเรา calibrate มาแล้วเนี่ยมันดันเกินตัวนี้ไปเลยสมมติว่ามัน error สัก 0.05 เงี้ยแสดงว่าเครื่องมือนี้มันตกสเปคไปแล้ว มันก็ใช้ไม่ได้แล้วถูกไหมครับเราก็ทิ้งเหรอ มันก็ เสียดายเนาะเครื่องมือซื้อมาแพงนะ ถามว่า 0.05 มันก็พอจะวัดเครื่องมือ หรือชิ้นงานที่มัน หยาบกว่า 0.05 พอจะได้ไหม tolerance สักบวกลบ 1 มิลเงี้ยไปวัดได้ไหมถามว่าวัดได้ไหมมันก็วัดได้ถูกไหม แล้วถามว่าเราจะไปทิ้งทำไมใช่ไหมมันก็เปลือง โดยใช้เหตุใช่ไหมครับ เขาก็เลยมีข้อที่ 2 ขึ้นมาครับว่าเนี่ยถ้ากำหนดจาก ISO 10012-1 นะครับ ปี 1992 นะครับ เขาจะกำหนดอัตราส่วนความถูกต้องครับ หรือนะครับ Test Accuracy Ratio ครับ หรือเรียกง่ายๆอีกอย่างคือว่า TAR นะครับกำหนดอัตราส่วนความถูกต้องของความคลาดเคลื่อนของงานที่จะทำการวัด โดยความคลาดเคลื่อนของเครื่องมือที่จะนำไปทำการวัดเนี่ยมีอัตราส่วนความถูกต้องไม่น้อยกว่านะครับ 3 เท่าของงานที่จะวัดนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยเราจะมาดูค่า TAR เนี่ยยังไงนะครับ จะคำนวณยังไง จะดูยังไงไม่น้อยกว่า 3 เท่านะครับ เขาก็จะมีสูตรของเขาอะครับว่า TAR เนี่ยมันเท่ากับ tolerance of work หารด้วย accuracy of instrument นะครับ เขาก็จะกำหนดให้นะครับ tolerance of work เนี่ยก็คือความถูกต้องที่ระบุในสเปคสินค้านะครับ ก็คือมาจาก drawing นั่นแหละเนาะ ถ้า drawing มันกำหนดให้เท่าไหร่บวกลบเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับ ส่วน accuracy of instrument เนี่ยมันก็คือความถูกต้องของเครื่องมือวัดที่มาจากค่าความไม่แน่นอนของการวัดตามใบรับรองผลการสอบเทียบนะครับ ก็เครื่องมือมันก็ต้องผ่านการสอบเทียบเนาะ เราก็ต้องมาดูว่าไอ้ค่าที่เราสอบเทียบมาเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าดูจากสไลด์นี้แล้วเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะ ก็มาดูอีกสไลด์หนึ่งแล้วกันนะครับ ผมจะอธิบายให้ละเอียดกว่านี้เนาะ ถ้ามาดูสไลด์อีกสไลด์หนึ่งตัวนี้ เอาง่ายๆเลยเนี่ยครับ TAR ตัวนี้นะครับ มันคือสเปคของ drawing หารด้วย error บวก uncertainty นะครับ สเปคก็ไปดู drawing เลยว่ามันบวกลบเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะใช้เครื่องมือตัวไหนวัดได้บ้างเนาะ ผมต้องทำความเข้าใจก่อนว่านะครับ สเปคของ drawing นะครับ มันจะมีอะไร มีค่าบวกลบถูกไหม ตัวนี้ก็เหมือนกัน error เนี่ย มันก็จะมีทั้งบวกและลบ uncer ก็เหมือนกัน มันก็จะเป็นค่าบวกและลบ ถึงจะไปสอบเทียบกับ lab ที่ให้บริการการสอบเทียบเนี่ย บาง lab เนี่ย เขาก็จะให้ uncertainty เนี่ยเป็นค่าเปล่าๆ อย่างสมมุติเป็น 0.014 เงี้ยไม่มีค่าบวกลบเลย เขาก็ไม่มีค่าบวกลบข้างหน้าให้ แต่บางแลบก็จะดีว่า บวกค่าบวกลบให้ด้วย แต่เราก็ต้องเข้าใจเองว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นค่าบวกลบนะ การคำนวณเอาง่ายๆเราอย่าไปสนใจเรื่องบวกลบ เนาะเอามาบวกกันเลย เหมือนก็เป็น absolute อะทั้ง 3 อันเลย เราลองมาคำนวณดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าสเปคของ drawing เนี่ยก็คือ tolerance นะครับใน drawing นะครับ มันอยู่ที่ 0.1 นะครับ เราก็มาคำนวณดูว่าเครื่องมือตัวไหนมันจะใช้ได้บ้าง เราก็ไปดูใบ cert ซิว่ามันได้เท่าไหร่สมมุติว่ามันได้ค่า error เนี่ยอยู่ที่ 0.01 เนาะ error เท่านี้ก็ไปบวกกับ uncert เขาให้ uncert มาเท่าไหร่ อาจจะให้ uncert มา 0.014 นะครับ ดูซิว่ามันได้เท่าไหร่เขียนให้อีกทีก็ได้เป็น 0.1 นะครับ หารด้วย 0.024 นะครับทั้งหมดเนี่ยมันก็จะได้เท่ากับ 4.167 อันนี้มันได้ 4 มากกว่า 3 ไหมถ้ามันมากกว่าแสดงว่าเครื่องมือตัวนี้มันสามารถวัดชิ้นงานที่มี tolerance ได้เท่านี้นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ที่จะเอาความรู้พวกนี้ครับไปใช้ในการทำงานต่างๆ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ พวกเราก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราเพื่อจะสร้างสรรค์คลิปดีๆ ต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ